มันบ่แล้วดอกมื้อนี้
อะไรค่ะอะไรค่ะอะไรค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออแค่นั้นก็พอแล้วอันนี้ก็พอนั่น
อ่าวันนี้วัน
พอแล้วอันนั้นก็พอแล้ว
ปีใหม่ไทยนะครับ ส่งน้ำอาม่านะครับ พาเด็กๆมาส่งน้ำอาม่า
อ่าโอเค
วันครอบครัว
มีชัดแล้วชัดแจ๋วเลย
โอ้ย
อ่าพร้อมหน้าพร้อมตาอ่ามา
เต็ม
เต็มหน้าจอเลย
มาเด็กน้อย
ไป
อ่าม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 าให้ให้ป้าเปียพาพาพาขอขมาก่อน
ไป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 
เอาแล้วแม่หายไปไหนแล้ว
มาทำมันมืดมาก
ต้องค่ำก่อน
อาม่าจะสาดน้ำเลยสงน้ำ
เอา
ไอ้รู้
มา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 
เอาเร็วๆเอาเสือมาปูนอนดิ
เอามาทำไม
อันนี้มันสูงน้ำได้โอ้
เออเออจะได้ว่าเจ็บขาจะได้ว่าเจ็บหัวเข่า
ยแม่เนี่ย
เปียเปียหน่อยคุกเข่าตรงนี้ได้
เอามาเร็วๆๆมานั่งตรงนี้
เปียกเมมเต็มเลยเปียก
ไม่เอาเนี่ย
ผมไม่ได้
ก็เห็นแม่นั่งสูง
เอาเอาเอาขึ้นมา
ค่ะ
ว่าไอ้แกก็อะไร
ค่ะ
โอ้
ค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ แม่คะเป็นขอตัวเป็นตัวแทนลูกหลานนะคะ วันนี้วันสงกรานต์อะไรที่พวกเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีทำผิดพลาดด้วยกายหรือวาจาใจอะไรต่างๆ ก็ขอให้คุณแม่อโหสิกรรมให้ลูกให้หลาน
จบละครละคร
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะจงช่วยดลบันดาลให้คุณแม่ ได้มีแต่ความสุขปลอดโรคปลอดภัยคิดหวังสิ่งใด ทุกสิ่งทุกประการคิดดีพูดดีทำดีก็ขอให้ได้ดังใจสมปรารถนาทุกประการนะคะ
ขอให้พรนี้กลับสู่ลูกคืนเต่าเด้อความดีความงามทุกสิ่งทุกอย่าง สวัสดิภาพความดีความงามทุกคนตั้งใจทำกับคนดีทุกคนเนาะ ทำดีคิดดีคนดี
จ้า
เราก็อยู่ดีมีความสุขกันทุกคนทุกคนเนาะลูกเนาะ
จ้า
หาหลับความสุขของให้ให้แม่ได้กับให้ลูกกลับขึ้นไปคือกันเป็นรอยเท่าพันเท่าเด้
สาธุอนุโมทามิ
อ อ้าว
ค่ะ อยู่เย็นเป็นสุข
มันเป็นตัวอย่างเลย
ปลอดโรคปลอดภัยคลาย
มันเป็นตัวอย่าง
ค่อยหาสัญญาณ
ทุกข์ อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บ
ทุเรศ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจ
เอาโอ้อย่าไป
สาธุ เอาไป
อ่าอ่า
เอาไปนั่งนั่งถังแม่
นะ
เอาไปแล้วนะองค์น่ะ เวีย
สาธุสาธุสาธุ
ได้กี่โมง
ขอให้อาม่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ห้าโมง
อยู่จนอากงบวช
บัว
เป็นร่มโพล่มไทรของอากงนานๆนะครับ
แต่งงาน
ดีเป็นหุ่นเลย
นัดหลานนั่งหลาน
มันเป็นรอยช้ำโดนลูกบอลเหรอ
นี่ให้อากงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานหมื่นหมื่นปีนะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกเด้อ
นี
น้อง่ฟางเอาอะไรตี
อ่า วางไว้วางไว้วางไว้อามาสาธุ
เด้ อ
น้องฟาง
สาธุคร
เอาอะไรตีนี่
กราบเท้าไว้กราบเท้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ับ หนึ่ง
กราบสอ
สอง
ง สามอยู่ดีมีสุขนะลูกนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะดูแลเป็นคนดีของลูกของอาม่าของลูกอาม่า
สา มสาธุ ครั บ นั่งข้างๆอาม่าเลย ลื่นนะนี่ระวังลื่นนะนี่
นั่งลงนั่งลงตรงนี้นั่งลงตรงนี้นั่งลง
ไว้ไม่นั่งหรอแม่ เดี๋ยวมันจะมืด หนาว
ลง
โอเคไหม เอา
อยู่ดีหนึ่ง ปี ไปเย็นไป
แม่พ่อมีของลูกของหลานเป็นคนที่ของกันของแม่ก็พ่อใจเอ้ย
ตัวนี้มันลื่นบุดีเดี๋ยวพี่ว่าเอาออกดีกว่ามั้ง
ระวังมันมันสิเมินลงไป
ออกดีกว่ามันลื่นโดนน้ำโดนน้ำแล้วลื่น
อ๋อมันคนละฝั่งมันต้องฝั่งนึง
คนละ อยู่คนละฝั่ง
ต้องขับ
ต้องเอาไอ้นี่ลง
อ๋อต้องขับงั้นลองดูดิ
ตกลายเอาลายลง
งั้นฟังสิว่าเอา
ต้องฟังลูกก่อนลูก
กัน
เหมือนกัน
ที่เปียกไว้ไม่ให้น้องดู
ลื่น
เอาเปียกก็ได้
มันลื่นมันลื่น
มาทางบนมาได้เลย
เออพี่ป๊อกพี่ป๊อกก็เถอะพี่ป๊อกนั่งให้ลูกสง
เอาเอาของแม่ก่อนเดี๋ยวพี่ส่งกลับบ้านดีกว่า
เออเดี๋ยวแม่จบก่อน อุ้ยอุ้ย
นั่นบอกแล้วมันสิลื่น
อุ้ย ลื่นกว่าอีก
มันไปตรงนี้ได้เหรอเนี่ยเอานี่ไปก็ได้เลย
ไม่จริงๆอาจจะเอากระมังมาลองขาแม่ดีกว่าเนาะบันไดจะได้บ่ลื่น
มันบ่เข้ามันต้องลื่นที่กัน
อ๋อเออเอา
ไม่นั่งข้างล่างนี่
มัน
วางดีกว่า
ก็ได้
ลื่น
เอาเอาอีกด้านหนึ่งอ่ะ
เขาลื่นแล้วเมื่อกี้นี่
เหมือนกันเหมือนกัน
ลองแล้ว
เอาด้านเนี้ยเอาด้านเนี้ยลง
แม่เอาลงแม่ลงต่ำมาอีกหน่อย
ลองแล้ว ลองนี่
ลื่นเหมือนกัน
มันลื่นมันแล้วนี่ดูนี่เนี่ยลองดู
แม่ลงมาอีก
จริงๆเราต้องเอาเอาเอา
ลื่นไหม
อีเลนสไลเดอร์
ยืนเอา
ต้องต้องยืนเอา
อ่า
ตรงนี้เรา
ยืนเราดีกว่ายืนเราดีกว่า
เออสุขภาพร่างกายแข็งแรง เออทำมาค้าขาย
หนูต้องพูดว่าอะไร
เรียนเลย
ไม่ให้ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออมีแต่ความสุขความงามความสุขความ
เอาเพชรมาก่อนอย่าเพิ่ง
ไม่หนูแค่ดูเฉยๆดูวิธี
เอามาเดี๋ยวให้
ดูวิธี
ตามวัยตามวัยอาปู
ไปฟังไปฟัง
กับบ้านเดิน
อาปูอาเฉียงอาเฉียง
โอ้ยตาย ตามอายุค่ะ
อันนี้ก็ลงแล้วเด็กก็ลุก
มาอีกแล้ว
ห นูไปฟังว่าพูดอะไรบ้าง
มาอีกแล้ว
ลืมเมื่อกี้นี่บ่ได้กดอัด
เมื่อกี้นี่บ่ได้กดปุ่ม
เอา กลายเป็นถ่ายเฉยไม่ได้ถ่ายด้วย
ไอ้เฟ้นดันตูดทันเมื่อกี้
นี่หกนาทีนี่ได้
กด ของพี่กดโดนหรือเปล่าวะเนี่ย
เออไปดูดิเมมเต็มอ่ะ
เครื่องใหม่เจ๊ ใจมันกดแล้วมันแบบกดถ่ายหรือยังอ่ะ เปียกดถ่ายหรือยังเนี่ย
บันทึกอยู่บันทึกอยู่
มากมีสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆ
อุ้ย
เอาใหม่เลยมามาทั้งบ้านเลยบ้านบล็อกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังไปพร้อมพี่เฟนไหมล่ะ
อ่าไปไปด้วยกันแหละทำด้วยกันนั่นแหละ
ฟังไปพร้อมหนู
ได้อยู่ค่ะเรียกกล้องนี้อยู่ค่ะอันนี้มันข้างหน้าไง
แล้วมันจะบัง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 เสียง
มันจะเห็นเราข้างหน้าแต่นั่นจะเห็นเราข้างหลัง
วันนี้อาฟงอาฟง
กดสิพี่เปียกกดสิ ยืนกำกับ
เปียกเปียก
ระวังลื่น เปียก
เออ
เปียกเลย
เหรอลูก
ไปรดน้ำฟ้ากับคน เปียก ทำแบบขามันโดน
ระวังลื่นนะ
เปียก ลื่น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 นั่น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 
ว้าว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 ตั้งใจลื่นตั้งใจลื่นอันนี้ตั้งใจลื่น
เปียก
เปีย
เรื่องโทรศัพท์มาปะ
เดินก้าวระวังลื่น
ทำไมจะทำอะไร
เอาไม่ได้เดี๋ยวมาลองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวถ่ายด้วย
เอาไม่ได้ก็ได้ก็ถือให้ก็ได้
โอ้ยระวังหล่น ไม่ stop เลย <laughs> stop หน่อยก็ได้
ระดับมืออาชีพ
เออ
ไม่
อ่าเด็กๆเด็กๆอ่าเฟนทีนี้เฟน
เอาปีก่อน
อ๋อพี่ก่อนเอ้านึกว่า
เอาไปแก่แล้ว เป็นยังไม่ถึง
ลุยอ่ะทำไมต้องหนู ฟังไปพร้อมหนู
ที่ต้องปฏิเสธ สมบูรณ์ผิวตัวเอง เรียกรักของลูกๆนะคะคุณแม่
นี่ไงทำใจกันเลย
เป็นอย่าไปบังก็
ผมไม่ได้ถ่ายรูปหมู่ไอ้ใจไม่ได้ไปถ่าย
ว่าข้างล่างนี่ จะได้เอาขาตั้งกล้องนี้ด้วย
ที่ล่างข้าวก่อนที่ล่างล่างข้าว
ล้างข้าวแล้วมา
ทุเรศจริงๆ
พี่ปี
ไม่เป็นไรแม่
ล้างเท้าเลย
ไม่เป็นไรแม่บอกไม่ให้อภัยวันนี้แม่ให้อภัย
มันเครียดเกียบไปหมดแล้ว
ไม่วันนี้วันดีเลยอโหสิกรรมทุกอย่าง
อืมครับ
พี่
อ่า
อ่ะต่อไปน้อง
พี่
มาบ้าน
ฟ้าเฟนเฟน
เป็นพี่เป็น
บ่ให้มีกรรมมีเวรต่อกัน
ได้ดูได้ดูหมอปลาก็
รัตนาโคตรแสบอ่ะ
มาอีกแม่โอ้ยหมอปลาเนี่ยแหละ
ครับ
แกล้งใช่ไหม
แก่งเยอะ
ใช่หมอปลา
เออ
แต่ก่อนบอกแกล้งหลังๆเริ่มแกล้ง
แม่ใส่ทรงใส่ตาเยอะ
ครับ
อยู่เป็น
เพื่อเดี๋ยวว่าไปแกล้งมานานแล้วเอาคืน
ครับ มาครับพอใจแล้ว
พอดูทรงแล้วรัตนาแสบเริ่มแสบเลย
แม่
เริ่มรู้เรื่องขึ้นเยอะเลยเนี่ย
มันตื่นหมดมันตื่นหมดแล้ว
ปลาแกแกพยายามแบบ
เออตั้งใจ
ใช่
แม่เตี้ย
เจอเรื่องใหม่ๆ ไหนต่อไปน้องฟางยัง
โอ้ย ข้างหัวกันไหม
เย็นไหม
ยังไม่ได้ถ่ายทุกอีเวนต์เลยเมื่อกี้อ่ะ
ฟางมันจะล่าใส่หัว อุ้ยทำไมดูข้างหลังเหมือนแม่เลยอะ
อืมอืม
เฮ้ย อันนี้แม่ต้องปวดด้วยนะ
โอ้ยสูงลงลงไปเลยเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เป็นคนหนูของแม่ของพี่เตียนะของ
ยังถ่ายเป็นเลย คุยอยู่
บังกล้อง
ของอาม่าด้วยนะ เป็นเป็นคนดีของทุกๆคนนั่นเลยนะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะ
เอาถ่ายหมูเนาะอันนี้ถ่ายรูปหมูไหม
อ่า
เดี๋ยวเขาลงถ่ายข้างล่างต่อ
ไปถ่ายข้างล่างต่อดีกว่า เดี๋ยวไปซื้อของก่อนมันค่ำแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราก็ถ่ายข้างล่างด้วยนะถ่ายข้างล่างใช่ไหม
เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องที่บ้าน
เอาไข่รวมหมู่ดิ
เฮ้ยขอเดี๋ยวเขาไปถ่ายใกล้จ่อยอีกทีก็ได้ไปถ่ายหมูที่นี่ก่อนก็ได้
ถ้าถ่ายผม
เอาถ่ายหมูที่นี่ก่อนไหม
เอาบ้านเพื่อนทั้งบ้านก่อนไหม
เออมาไม่เดี๋ยวไอ้จ่อย
มา
ไม่เอา
จ่อย
โอ้ย
เดี๋ยว
อยู่นู่น
ถ่ายน้ำ
ไม่
ไปถ่าย
ไอ้จ่อยอยู่
บ้านเพื่อนทั้งบ้านอ่ะ
ก็สวน
ทุกคนทุกคน
เดี๋ยวถ่ายนู่นนู้น
ไม่ใช่หมายถึงว่าบ้านเพื่อนทั้งบ้านอ่ะมารับมาพร้อมกันไหมจะได้แบบเมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆไง
ทำไม
อะไรวะ
บ้านเพื่อนอ่ะครอบครัวเพื่อนอ่ะทั้งครอบครัวนะ
ไปถ่ายรูปหมู่พอเลยทุกคนอ่ะถ่ายรูปหมู่ทั้งหมดเลย
แล้วถ่ายมุมนี้ก่อนถ่ายมุมนั่งนั่ง
ไปถ่าย
ใช่ถ่ายหมู่มา
นั่งนั่งนั่ง
ไปถ่ายนั่ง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 มาไปถ่ายหมูก็
มามาปุ๊บปุ๊บถ่ายหมู่มาเลย
ถ่ายงูนี่ก็พอ
สวนหมาไอ้เฟิร์สก็ได้
ไม่พอ
มันมืดมันมืด
เออเป็นไร
มันมืด
มันมืด
เป็นไร
มันมืดตรงนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวมันมืดไฟไม่
เอา
แป๊บ
พอ
เร็วเร็วเร็ว
เดียวแป๊บเดียวเร็วเร็ว
อ่ะมาใครแขนยาวอ่ะถือเลย
ไม่ไม่ต้องตั้งกล้องปิ๊กมีไหมไหม
แม่ปิดดิ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง ไว้อะ
เอา
แล้วค่อย
ไม่เซลฟี่หรอ
เมมไม่เต็มง่ายดอก ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ
เปิ้ลอะขาไอ้เปิ้ลอะแขนยาว
ไอ้ก็ถ่ายไว้นั่นก็ดีแล้วเด้
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ไม่พุทธนาบวมเหมือนเดิมหน้าก็สวย
แบบนี้ อันนั้นไว้ตรงนั้น
มานั่งนั่งนั่งไปนั่งก่อนลูกไปนั่งก่อนลูก
ได้อันนี้เป็นอัดคลิปวิดีโอดูดูดูเบื้องหลังค่ะ
เคยถ่ายไม่คนข้างหน้าหนาโคตรบวมใหญ่
ดูเบื้องหลัง
มาเร็วๆดิเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะดังเอ้ย
อ่ะ
ไปเชิญเชิญ
เดี๋ยวมันจะนี่
ง่าย
มันจะขาว
นั่งข้างล่างนี่ก็ได้นะเห็นหมดเลยเนี่ยกล้องกล้อง
เอานี่นะไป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 ไม่นั่งเลย
มาเปิ้ล
เครื่องเปิ้ลใช่ไหม
กล้อง
โบของพี่กูของพี่เปีย
นั่งตรงนี้ก็ได้
เอาคือบ่เอาล่ะ
มันไม่ขาวมันเย็น
เอา
เอาวิดีโอแล้วรูปถ่าย
ไม่นั่งตรงนี้ก็ได้
รูปถ่ายไง
นั่งอยู่
เนี่ยมันดูไม่ดีอ่ะมันดูไม่ดี
ไอ้ก็ดูดีแท็กคือดูขาวดีแท็กนะ
โอ๊ย
เร็วเร็ว
เออถ้ามันไกลมันก็จะไม่ชัด
ไม่ต้องมาพูด
อย่าช้า
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วนั่ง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 
เร็วเร็วเร็ว
มาเฟสเฟส
นั่ง
เอา
เวลา
มันก็ลื่นล่มหรอก
เครื่องเปิ้ลเครื่องเปิ้ลเครื่องเปิ้ล
เอาพี่ปูมานั่งข้างบนนี่
เอาไปไอ้เส้นไอ้เส้นไอ้ลูกไปลูกไปไหนเนี่ยเอาไอ้เฟิร์นไปไหน
เอ้ย เออฝาก
ลงไปไหน
เอาเลย
เอาเถอะ
มันเอามือตรงนี้ได้เห็นนะเห็นป้อมเนี่ยของเธอตั้ง
ทำอย่างนี้ได้
อันนั้นวิดีโออันนั้นวิดีโอ
อันนี้วิดีโอค่ะดูการ
ไม่ใช่
เอาเลยเอาก่อนเอาก่อน
เคลื่อนไหว
อ่ะ
โอมา
หนึ่งสอง
เปิ้ลทำมืออย่างเงี้ยมันจะสิบวิ เนี่ยเอามือโบกดิ
ไม่ต้องก็ได้ก็กดคนยืนอยู่นั่น
ก็นี่ก็เพิ่งก็กดได้อยู่
เอาเผื่อเปิ้ลจะยืดไปให้สุดเราเปิ้ลจะได้เข่ากล้องดีๆไง
โอ้มันก็สุดได้แค่นี้จะสุดได้ไหน
นี่ขา
มันต้องสิบวิทำไมกดเลย
จะเอา จะเอาไปนิ้วจับก็นั่นติ
ไม่เป็นไรมีขาอยู่มีขาอยู่ มีขาอยู่
เอาเลย
อ่ะลูกอ่ะ
โอ้ดูเร็วปี๊ด ไม่ต้องใช้แล้วขานะเอานี่ก่อนขาไม่ไปถ่ายกันนู่น นั่นนั่นนั่น
อุ้ย
โทรศัพท์หล่นนะ
โทรศัพท์
โอ
หน้า
อ่าอ่า
้ อ้าว
ขอใหม่เลยไหมนั่นน่ะ
หน้าความ
ไม่เป็นไรโปโก้ทนแดดทนฝน
เออ
ไม่ใช่
หนึ่ง สองสาม
เย้
หนึ่งสอง
เย้
อ่ามีไหม หนึ่งสอง
ไฮเฟ้นน่ะเฟ้นหนาเล็กน่ะเฟ้นอยู่
ไปพอแล้วพอแล้วเราไปถ่ายนู่น
ชัดไหม
พื้นที่จัดไม่เพียงพอแล้วเนี่ย
โอ้เต็มเต็มโอ้
ดูดูทางนู้นสิคะ
โอ้ได้ยังไง
ไม่มีเต็มค่ะ
ไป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  เพ้นไป เดี๋ยวนั่งก่อนเพ้น
โอ้ยสว่าง
มันก็เปียกเหมือนกัน
เอาหนึ่งสองเร็วหนึ่งสองสาม
เย้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสุดท้ายแล้วเย้หนึ่งสองสาม
เย้นิ่ง
เย้ มา
เอาเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ได้แอคเลย
เอา
เอาเอา
เอาเอาไม่ไม่
เอาเอาเอาเย่แล้วเนี่ย
เอาเร็วเร็วเย้เร็วเร็วฟอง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 ดูฟองเร็วเย้
เย้ เย้ ห้า โอเค
อ่ะไป บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันเราเจอกันเราเจอกันเราเจอกันเลย
บ๊ายบายมาที่ละคนมาที่ละคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีใหม่ Happy New Year 新年月新年发财
อารมณ์
ไปต่อสายไฟไปลงไปวะ
เดี๋ยวไปเตรียมสถานที่ไป เอาปิดดิ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
คงปิดประตู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิดปิดกดฟังกดปิดได้เลยนะ
เอาเดี๋ยวเพื่อน